สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งนะครับหลังจากหวยออกไปแล้วนะครับผมก็ยังไม่มีเวลามา นำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสมาลงให้นะครับผม เราก็ มาตามกันต่อนะครับกับสูตรที่เข้าของงวดก่อนนะครับผมสูตรไหนเข้าเราก็มานำเสนอกันต่อนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันนะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำมาให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16 เดือน 3 2565 ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่สูตรไหนจะหลุดสูตรไหนจะเข้านะครับ หวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็ เป็นสูตรเด่นบนนะครับเป็นสูตรเด่นบนเด่นล่างนะครับผมประจำงวดวันที่16นะครับผม เราก็จะได้ตามนี้นะครับผมตามนี้เลยหลักการวิธีคิดคำนวณ เราก็จะใช้หลัก ร้อยท้ายหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับผมแล้วก็บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1นะครับผม หลักร้อยหน้าครั้งที่2บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1นะครับผม ก็คือ9บวก4นะครับเราก็จะได้13นะครับ หลังจากนั้นเราก็บวกเพิ่มไปอีก2 step นะครับบวกทีละแต้มนะครับบวกทีละแต้มเพิ่มไปอีก2 step เพื่อให้ได้เลข3ตัวนะครับผม จาก3ก็จะเป็น4เป็น5นะครับผม สำหรับสูตรที่2นะครับสูตรที่2เราก็จะใช้ หลักร้อยท้ายครั้งที่2นะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่ หลักร้อยท้ายครั้งที่1นะครับ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับผม ก็7บวก4นะครับ7บวก4เราก็จะได้11นะครับบวกเพิ่มไปอีก1แต้มเราก็จะได้12นะครับผม 12 บวก 7 ของที่นะครับผมเราก็จะได้ 19 นะครับผมเราก็จะได้ 19 เราก็จะนำผล 2 สูตรนี้มาวินกันนะครับผมสูตรแรกได้ 3 4 5 นะครับสูตร 2 ได้ 1 2 9 นะครับผม จับวินกันแล้วเราก็จะได้ตามนี้นะครับผมได้ตามนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นชุดกันนะครับเป็นชุดกันเผื่อว่ามาในแถวเดียวกันนะครับมาในแถวเดียวกันเผื่อแถวใดแถวหนึ่งสูตรใดสูตรหนึ่งไม่มานะครับเราก็จะจับ เป็นตัวกันให้นะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็จะเข้าอยู่นะครับ2552นะครับผมเพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผม อันนี้ของ งวดที่ผ่านมานะครับเข้า225บนนะครับผม งวดที่ผ่านมาเราจะได้อยู่ที่345นะครับ สูตรที่2เราจะได้อยู่230นะครับ230นะครับผม จับบินกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลย ก็ สำหรับงวดวันที่16นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสูตรจะเดินต่ออีกนะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สุดท้ายนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม